ลื่นมากตาด้วย
อ๋อเห็นชัดเจนเลย ต้องทำบ่อยไหมครับ เน้นเน้น
กุมาร Travel ค่ะ เรายังอยู่กันที่ขอนแก่นนะคะ วันนี้เราจะไปสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่าเราเอาไปซื้อที่ดินมาใช่ไหมคะ ที่คลองสิบห้า เด็กท้องถิ่นว่ะวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเด็กคลองสิบห้านะคะ
นี่มันอุดอย่างนี้
เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคนเด็กท้องถิ่นที่นี่เขาทำอะไรกันนะคะ
นี่ มันเป็นล็อกอย่างนี้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กท้องถิ่น เด็กท้องถิ่นนี่ใช่คนเดียวกับสนามกอล์ฟหรือเปล่า เราก็เลยอยากจะมาเรียนรู้วิถีของแบบเกษตรกรบ้างทำนาดำนาอะไรเราก็ทำไปแล้วเรียบร้อยทีนี้จะมาดูสิ่งมีชีวิต ที่จะเอาไปปลูก ที่จะเอาไปปลูก
ที่จะเอาไปปลูก
ไม่ใช่ปลูก เอาไปเลี้ยงในที่ดิน ก็เลยจะให้เด็กๆมาเรียนรู้ว่าการจะทำฟาร์มกบ
อยากเห็นว่า
มอมกล้าเหรอ
ก็มองถึงมาดู
อยากดู อยากเห็นว่าเขาทำยังไง
มอมไม่กล้าไปหรอกถ้าถ้ามันมีฟาร์มด้วยไอเกตก็กลัวเหมือนกันไอเกตก็กลัวเหมือนกันนิดนึง
เออ ไปดูมันก่อนเผื่อมันน่ารักน่าเอ็นดูนะ อันนี้
อันนี้ไงน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดี
บครับ
มาด้านนี้
ด้านนี้เจ้าของ
สวัสดีค่ะ
แม่จ๋าอันนี้ฟาร์มกบแม่เหรอจ๊ะ
ดูตัวอ้วนๆตัวนั้นน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์มันมีกี่สายพันธุ์ครับที่เนี่ย
มีสองสายพันธุ์ค่ะ ที่ก็คือเป็นกบอ่ากบเนื้อทั่วไป
เฮ้ยนั่นนั่นนี่น้องจะขึ้นอ่ะ
กบเนื้อ
ใช่ค่ะ
ที่เรากินกันเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ที่กำลังทดลองเลี้ยงอีกสายพันธุ์หนึงก็คือ
เด็ก
American Bullfrog ก็เป็นกบเนื้อที่เหมือนกันแต่มาจากต่างประเทศ
ๆเอ่อ American Bulldog American Bulldog ที่มันแบบเดินแล้ว
ค่ะ กำลัง บุ๊บ
ฟล็อก
กัด
ฟล็อกอะไรไม่รู้
ฮะ
เห่าได้ด้วย
เรากลัวกบไหม
ยานตะกบ
ไม่
ไม่ ไม่กลัวเลย
เลี้ยงยากไหมอะครับ
ไม่ยากค่ะเลี้ยงง่ายแต่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดแค่นั้น
อ๋อ
ต้องดูแลเรื่องความสะอาด
ใช่ค่ะ
เขาสะอาดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ <laughs> ต้องต้องเปลี่ยนน้ำให้เขาบ่อยๆค่ะถ้าน้ำเสียเขาก็จะป่วยไม่สบายก็
เหรอ อ๋อ
แล้วทำไมเราต้องแยกเป็นเหมือนแบบเน็ตใครเน็ตมันอะคะ
ทำ เอ่อก็จะแบ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเนื้อสำหรับจำหน่าย
โอ้ยโอ้ยตัวนั้นมันกินขาตัวนั้นไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดูดิมันกิน
ค่ะ
พี่ปล่อยกบกินกันเองเหรอ
เออ
อุ้ยดูดิ
โถ
อุ้ยคุณลุง
ต้นอิดอัดอัดดิงเดอร์อีก
หิวหิวหิวขอเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมจ๊ะพี่
โอ้ยเยอะมาก
ได้ค่ะได้
จับจับอ่ะ
เลยนะ
อุ้ยคันเลยตัวใหญ่มาก คุณลูก
เฮ้ยนี่ดิ
Bullfrog ที่กำลังทดลองเลี้ยง
โอ้เอามาเอ้า
โอ้โห
ดูตัวใกล้ๆน้องเด่น
เรดาร์เรดาร์รับสัญญาณ
สีเขียว
อุ้ยมันใหญ่มาก
เรดาร์รับสัญญาณ
อันนี้คือถ้าเอาไปขายกันเขาขายโลเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
โลละร้อยยี่สิบ
อุ้ย
ตาม
โอ้
อุ้ยดูนั่นดิ
เขาเรียกว่าตามตามฤดูกาลน้อยมากราคาขึ้นลงค่ะถ้าถ้าของเยอะราคาก็จะลง
คุณลูกค่ะแม่จ๋าเขาทำความสะอาดบ่ออยู่เห็นไหมไปช่วยเขาไหม ช่วยแม่ไหมแม่เปิดประตูรอรับพวกเรามากเลย
อยากช่วย
อยากช่วยไหม
ก็คือเอาน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปแค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราอาจอาจจะมีขัดถูบ้างนิดหน่อยถ้ามีตะไคร่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหฝั่งนู้นตะไคร่
เออ
เวลาเราลงไปจะได้ไม่ลื่นค่ะ
เต็มเลย ไปไหม
ไป
ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูแม่แม่กำลังทำความสะอาด
โอเค
ตัวนี้เขาก็มีลูกเขานะคะ
บ่อ
ลูกออดตัวเท่าปลาปลาช่อนน่ะ
จริงเหรอ
อยู่ตรงนี้จริงๆไปดูดิ
จริงเหรอ
จริงลูกออดตัวเท่าปลาช่อนน่ะเดินไปดูลูกออดยักษ์
เดนเดนมาดูลูกออสก่อน
ลูกออดยักษ์
อุ้ยไวอะเหมือนเป็นปลาเลยอ่ะ
มุ้ยยุงเยอะ
คือปลาดีๆอ่ะ
ตอนนี้เขากำลังเริ่มจากมีขาหลังค่ะด้านหลังค่ะ
ขาเขาจะมีขาหลังไหน
ไหนอะคะ
ด้านหลังนี่ค่ะกำลังจะงอกกำลังจะใช่ค่ะแดงๆนี่ค่ะกำลังจะ
อ๋อตรงกลมๆมาเหรอ
อ๋อ
อ๋อแดงๆคือกำลังงอก
งอนี่ค่ะแดงๆค่ะขาหน้าเขาจะออกทีหลัง
มีใครได้ยินเสียงเมื่อกี้ร้องอืออือไหม
คิรินตดคิรินตด
ไม่ใช่ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้อือ
ได้สามเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้ลินมาบอกมัมว่า กบร้อง กบอะไรร้องขนาดนั้น
อืมอย่างเงี้ย
ลูกถ้ากบมันร้องขนาดนั้นมันต้องตัวใหญ่มาก
มันกังวานอยู่ในเรดาร์ตรงหูมันอะ
ชอบ
เฮ้ยพี่จริงเหรอมันร้องงั้นจริงเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อุ้ยคุณอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
คุณอ่ะอันนี้ยังไม่ร้องอันนี้แค่สะอึก
ตะกี้ไม่ร้องตะกี้มันตกใจเฉย
อันนี้จับ
พี่พี่บอกให้มันร้อง
ได้ไหมได้ไหมอ่า
ๆเนี่ย
นี่คือตัวผู้ค่ะตัวผู้เขาจะร้องค่ะตัวเมีย
เห็นไหมมอมไหนอะวัววัววัว
ลองจับดูไหมคะลองจับดูจะลงหรือว่าจะ
บูด็อก
ลงลงได้ไหมพี่
พี่ให้ลงได้ไหมคะ
ลงได้ไหม
ลงได้ค่ะลงได้เดี๋ยว
เพราะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดบ่อนี้ด้วย
ทำความสะอาดลูกด้วย
ตรงนี้
ถอดรองเท้าเลยครับ
ดูทรงแล้วต้องทำความสะอาดลูกด้วย
อ่ะถอดรองเท้าก่อนเราเข้าบ่อ
เราบอลเหมือนที่บ้านเหรอ
เออ
มามีอุ้มทีละคนนะ
โอ้ยมอมมันมันออกน้ำมันออกน้ำมันหลุดไปน้องตัวนี้มากเลย
อย่าเหยียบน้องนะ เออ อุ้ย
ระวังลื่นนะคะระวังลื่น
เดน
อ่ะ
เดี๋ยว
เอเดน
เดี๋ยวพี่เขาเป็น
ละ
เดินอุ้มน้องนี่
คน
อุ้มเอวอ่ะอุ้มเอวขึ้นมาลูกตรงนี้เหรอจ้าเอามือช้อนอุ้มน้อง
เอ อ มา ไอ้
อ้าวตัวใหญ่มาก
เดน
ให้มัมให้มัมเอาให้มัมจุ๊บ
จะใช้กบมากมากมาก
เฮ้ยมันเลิกหาไปไหนแล้ว
นู่นนู่นนู่นคิรินนี่มันมานี่แล้ว
ก็นี่
เสียงเพิ่งกลับมาเหรอเดน
สนุกเลยสงสัยจะเป็นสวนน้ำแทน
อันนี้
ระวังเหยียบน้องนะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วรู้ไหมคะตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย bullfrog ดูยังไง
ไม่รู้
ดูยังไงคะ
เออดูยังไง
ต้องต้องหัวเขาบอก
นี่ ใช่ค่ะอันนี้คือตัวเมียเล็กๆอันนี้ตัวผู้
อ๋อเล็กๆคือตัวเมียตัวไอ้
จะจะใหญ่ชัดเลยค่ะ
กลมๆ
ใช่
ตัวผู้จะตรงหูใหญ่
อันนี้คือตัวเมียอันนี้คือตัวผู้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วตัวผู้เขาจะตัวใหญ่กว่าตัวเมียด้วยค่ะ
ใจดีระวัง
ปกติกบไทยตัวเมียจะตัวโตกว่าตัวผู้
ว้าวตกใจ
อ๋อ
ๆอ๋อ
แต่ตัวนี้สลับกันใช่ค่ะ
เอเดนอยากอยากกรีดดิ
น่ารักจังเลยเวลามันอยู่กับลูกอะ
น่ารักใช่ไหม
เวลามันอยู่กับ
แต่กบไทยไม่เชื่องขนาดนี้นะกระโดดเลยกระโดด
อันนี้เขาเชื่องเหรอครับ
ใช่ค่ะเชื่องกว่า
เดนเดนให้ละอุ้มมังล่ายังไม่ได้หยิบก็หยิบไม่ทันเอาละหยิบไม่ทัน
ไม่เอา หยิบไม่เป็น เขาตกแล้วครับใช่มันนุ่มมากเลยอ่ะ
ตอนนี้จะเป็นตัวตัวจ้อย
ลื่นมาก
เขาจะปล่อยน้ำแล้วนะเตรียมตัวขัดนะไอเดนโกยไว้ไอเดนโกยไว้ก่อนตรงนั้นน่ะ
อุ้ยปล่อยน้ำ
ตัวนี้ ป้าช่วยด้วย ป้าด้วย
ไอเดน
โกยกบไว้
เดน
มันจะกลายเป็นน้ำ
เอออย่างนั้นแหละเดน
พี่เดน
เอเดนโกยกบไว้เอเดนเอเดนคุมให้อยู่เอเดนเอากวาดเข้ามา เอเดน
อ๋อเห็นชัดเจนเลย
อ่ะเดี๋ยวมามีถูให้อย่าให้น้องหนีอย่าให้น้องหนีแม่ถูอยู่
แต่ธรรมชาติลูกเขารอบก่อนก็ ธรรมชาติ
สไลเดอร์มากได้แล้ว
ต้องทำบ่อยไหมครับ
เดนเดน
คิรินแดจะบอกว่าคิรินไม่มีกางเกงในนะ
ฮะ มันหมดแล้ว
อ๋อเช็คกางเกงในตัวเองเหรอ
<laughs> เรามาหกวันนะเต็มเกงในเก้าตัวยังไม่พอเลย
ไม่ใช่ตอนนี้มี อะไรเมื่อเช้าใส่ไม่รู้เหรอว่าจะมีกางเกงใน
เอเดนเอาไว้บนหัวดิเดนเดนเอาไว้บนหัว
วันหนึ่งอาบน้ำสามรอบ
วันหนึ่งอะกางเกงในอะขั้นต่ำสองตัวครึ่งขั้นต่ำสองตัวครึ่ง
แต่ไม่มี
อุ้ยเดนตกใจหมดเลยผมเดนน่ะ
ไม่รู้ด้วยเดน
อุ้ย
โอ้เดน
น่ารักอะ
ลงไปเลยก็ยิ่งง่ายใหญ่เลย
ใช่ค่ะถ้าถ้าเป็นพื้นที่บ่อใหญ่ๆจะไม่ให้
อุ้ย
อืม
พี่ก็ไม่เห็นพอดี ภาพเมื่อกี้คือทรมานสัตว์ไหม หนูว่าเอา
เกี่ยวอีกเนี่ย
เฉามือตาย
ต้องเฉามือแค่นี้มันก็จะตายแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงมาปีกว่ามันจะช็อกตายแล้วเนี่ยตอนแรกมันก็อยู่กันดีตอนนี้มันดูดินิ่งเป็นแบบหุ่นเลยอะ
งง
เหมือนกบปลอมแล้ว
งง
รวมไปอยู่ในมุมเดียวกันอะ
อะไร เด้อ
เอาเดี๋ยว
หาย
ช่วยล้างไม่ใช่ล้างกบล้างพื้น ไอเดนล้างกบหรือล้างล่าง
ไอ้ เอเดนล้างให้อ่ะ ไนล่าไม่ใช่กู ผมไม่เกี่ยวนะผมล้าง โอ้ย
เอามาพี่ลินออกมาพี่ล่าออกมาอันนี้ออกมาด้วยเดี๋ยวเราต้องไปล้างบ่อนู้นอีกบ่อนู้นลื่นๆอยู่เลย
อ้าวให้แม่จ๋าเปิดบ่อก่อน
อ่า นี่ วิธีพี่เขาคือพี่เขา adapt เห็นไหมพี่เขามีท่อออกเลยไม่ต้องเอาไอ้นี่ลงใช่ไหมครับ
ใช่ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นอ่า
อ่าแม่จ๋ากำลังเปิดเน็ตอยู่
ใหญ่กว่าตัวตัว
เอาไหนว่าจับยาก
ตัวเมียใหญ่กว่า
อุ้ยเดน
เดนไปเอามาเดนไปเอามา
เดน เดนออกมาเอาเดน
เดนออกมาเร็วเดนไปเร็ว
เดนออกมาดิ เดนมาเอาเร็ว
เฮ้ยระวังหักนะเดน
เดนมันหักเดนออกมาฝั่งนี้
มันจับยากตรงไหนอะแดด
ไม่รู้อะลูก มันเห็นสามกุมารแล้วมันคงแบบกลัวไปเลยอ่ะอ๋ออันนี้ที่เราเห็นตลาดบ่อยๆก็เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นกบไทย
ซื้อกบให้ตัวหนึ่ง
ไปทำอะไรบอกก่อน
ไปเล่นไปเล่น
ไม่เล่น
ถ้าเล่นคือไปที่ดิน
ถ้า ถ้าเลี้ยงโอเค
เลี้ยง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 
เลี้ยงยังไง
บอกมาคนละสามอย่างอ่า
ถ้าจะเลี้ยง กบนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่าตะไคร่ชื่อว่าตะไคร่
ไม่ใช่ กบนี้กินอาหารอะไรง่ายๆเก่ง
กินอาหารเม็ด
อ่าหนึ่ง
มากสองคือเราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยขนาดไหน
เอออาทิตย์หนึ่ง
ผิด
ถูก
ผิด
ผิด
ถูก
เด่นช่วยเลย เอเดนไม่ได้เอาหูเข้าไปในบ่อเลยใช่ไหม
อืม
ลืมหูไว้ในโอ่งอีกแล้ว
วันละครั้ง
อ่าถูกต้อง
อ่าวันละครั้ง
ในนั้นมีกบทั้งหมดกี่ตัวห้ามลุกถ้าตอบถูกจะซื้อให้ไปเลี้ยงเราต้องตัดสินใจด้วยกันนะทั้ง
ตัวตะไคร่นะตะไคร่อ่ะ
ในบ่อตะไคร่เมื่อกี้
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวอ่ะขอเบอร์เดียว
งั้นเอาแปด
แปดอ่ะ
ให้เลือกเบอร์เดียวจะเอาเจ็ดหรือจะเอาแปดใครมั่นใจกว่ากันมีคนถูกหนึ่งคนให้เลือกมาว่าใครมั่นใจ
เบอร์เดียว
รู้รู้
ไปนับมาแล้ว
เลือกกันเลือก
รับมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เลือก เลือก ไม่บอก
ฉลาดนะเราอะ
เน้นจะเอาแปด เจ็ดดีกว่าเอาเจ็ด
อ่ะตอบมา
เอาเจ็ดเหรอเอาแปด เจ็ดดีกว่า ยิงชุบ ยิงชุบยิงชุบ
อ่ะเท่าไหร่
เอาอะไรเอเดนเลือก เจ็ดนะเป็นคำตอบสุดท้ายไหม
เจ็ด
ไม่
ไม่ได้ดิเรามาด้วยกันนะเราอยากได้อ่ะ
เออมาด้วยกัน อ้าวแป๊บนึง มีเวลาสิบวิเก้า แปด
อันนี้รู้เลยว่าห้องตัดจะไปใส่
หก ห้า สี่
ไอ้ไอ้ไอ้ที่มัน
รู้แล้ว
อ่ารู้แล้ว
คำนวณนะคำนวณอยู่
สรุปทั้งคู่เลือกเป็นเจ็ดนะ
โอเค
เป็นคำตอบที่
เออ เป็นคำตอบที่
ผิด
แปดตัว
แปดตัว
บอกแล้ว
อด
คำถามต่อไปบูฟอกมันมาจากประเทศไหน
ไม่รู้
ออสเตรเลีย
ไม่รู้
ออสเตรเลีย
พี่เขาใบ้แล้วชื่อเต็ม
แอฟริกา
แอฟริกาสามสองหนึ่ง
แอฟริกา
แอฟริกาสามคนคำตอบที่ให้มา ผิดน้องเขาพันเขาชื่ออะไรอะไร bullfrog
ไม่ใบ้หน่อยดิมามีก็ไม่รู้
ฮะ
ฮะ
โคหนักแล้วนะเนี่ย American bullfrog
ใช่ อันนี้คือตัวเลือกเหรอ
อันนี้คือคำตอบเหรอ อัน
ตายแล้ว ลูกแดนไม่โทษอะไรลูกแล้วลูกแดนเข้าใจแล้วไม่เป็นไร เรากลับไปเล่นกีฬาเหมือนเดิมโอเค
ฉันงงเพราะว่าแบบนี้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเรา เตะบอลอะไรไปเรื่อยๆหรอกไม่เป็นไร เรามาสายนี้
นี่แหละคือการเลี้ยงให้รักแล้วหักหลังทีหลัง
อืมหักขา หักขานี่ไงหัก
หักขาดิ หักขาป๊อกออกมากินอ่ะแต่อันเนี้ยที่ที่พี่เขาทำมาคือเป็นกบพันธุ์ไทย
หักขา อันนี้คือหนังเขา
เลี้ยงแล้วรัก
อันนี้น้องตะไคร่
อันนี้น้องตะไคร่
อันนี้
น้องตะไคร่
คือกบทอดอันเนี้ยรู้
นี่ไงน้องตะไคร่
ใช่อันเนี้ยคืออะไร
พะแนงว่าพะแนงกุ
มันเหมือนผัดเผ็ดพะแนงกบ
อ่าคล้ายๆ ผัดเผ็ด
แต่ ดำๆนี่คือ
หนัง
ไม่ใช่
กระเทียม
ไม่ใช่นี่คือไข่กบและอันนี้คืออ่อมกบ
เอาเรามาชิมกันดีกว่า ว่ากบฟาร์มแม่พลอย
แม่อยากกินอันนี้
ได้หนังกบ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
คงเก่งอ่ะ
ของแก่งอ่ะ
อยากกินอันนี้
เราเป็นอะไรอ่ะ เป็นยังไง
เด็ดหรือดอย
เนื้อเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้หนัง
มามีฟัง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 
อืม แน่นมาก
อันนี้น่องเขา
เออ ล่ะ
อยากให้ฟัง
ไม่ซื้อกบกลับนะถ้าทำแบบนี้ นั่ง
เหมือนไก่
เหมือนเหมือนไก่แต่แน่นกว่าไก่
แนนกินเนื้อมันสิโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนหนังปลาเลยอ่ะ
อืมคล้ายๆลองดู
เนี่ย
เหมือนไก่เลยอ่ะ
เหมือนไก่เลยเหรอ
อืม อร่อย
จริงๆอ่ะเนื้อกบอ่ะราคาแพงกว่าไก่อีกเนาะ
ใช่
แพงกว่าไก่อีกอ่ะ
I wonder what a million dollars even smells like.
อันเนี้ยมอมว่าโอเคสำหรับการเอาไปทำที่รู้ว่าโอเคไหมใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็ดูแลง่าย
จริงๆอ่ะถ้าเราอยากดูแล
ถ้าเลี้ยงมอมต้องกินนะ
ไม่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 เลี้ยงก็ได้นี่ไม่ได้ติดอะไรเลย
นี่ อันนี้คือคุณแม่แบบมีเวลาใช่ไหมคุณลูกก็ทำให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ชอบตอนแรก
คุณแม่ก็กิน
ตอนแรกคุณแม่ชอบตอนนี้เป็นเหมือนแบบไฟบังคับแล้ว คุณแม่บอกว่าจะทำได้เยอะหรือทำได้น้อยบางทีมันขึ้นอยู่กับอากาศ ไม่สนไม่สน
สบายเกิน
enjoy enjoy
นี่จะบอกว่าอันนี้คือยังไม่จบนะเทปเราอ่ะเพราะว่าเราจะมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายอันนี้คือกบคืออย่างหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มาขอนแก่นแล้วเราต้องไม่ห้ามห้ามพลาดไปดู
อืม
หมู่บ้านงู อันเนี้ยเขาบอกว่าเอางูมาโชว์ก่อนหนึ่งกับอีก
เฮ้ย
อืม
อันนึงคือเลี้ยงงูเอาไปขายให้คนกิน
อืม
ก็เป็น
นี่ไงเราก็เลี้ยงกบให้งูกินแล้วเอางูให้คนกินอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะไม่ใช่สิ เราก็เลี้ยงงูไว้เผื่อเราทำโชว์ที่สวนเรา
อืม
ชงกัดมัมชงกัดมัมชงกัดมัม
อืม อืม
<laughs> เนี่ยนะเนาะเวลาลูกรักลูกเอ็นดูเขาจะพูดแบบนี้ละค่ะพี่ๆ
อืม
ยังไงใครอยากมาดูนะคะหรือว่าอยากสั่งกบก็มาสั่งกบฟาร์มแม่พลอยได้ที่ขอนแก่นนะมาเลยสะอาดสะอ้านดูแลดี
ใหญ่มาก
มาเป็นลูกค้าเขาได้นะจริงๆอะมีเยอะมากเลยอยากถ่ายให้ดูแต่ว่าลูกค้าเอาไปประมาณสามวันที่แล้วอะสามวันที่แล้วขายไปประมาณสองตันเนาะอืมอืม
เออเอสองอันเนี้ยครับคือกินไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเราล้างเขาก็เลยกินไม่ได้แล้ว
อืม
เราเราล้างมันเลยเลอะ เราลงไปล้างมันก็เลยแบบสกปรกไง
อืม
อืม
อะไรวะอืมอืม
บ้านงูจงอาง
ทางเข้าสวนงู ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนอาถรรพ์และตำนานสวนงูจงอางสักการะศาลตายาย
เดินไป
อื
ป๊อ
ม
ด
เด็กๆรู้ไหมว่าที่เนี่ย
เนทอย่าอย่าอย่าพูดอย่าพูด
อะไรประวัติงู
อะไร
เออ
หลอนไปหมดแล้ว
แล้วว้ายว้ายตกใจ
พี่ดีมตกใจเหรอ
ที่นี่ก็จะมีงูสารพัดชนิด เขาก็จะมีโชว์งูด้วยเข้าไปข้างในไหม
อันนี้เรามาชมงูก่อน
มาชมงู
นี่
มีใครกลัวงูบ้าง
พี่ดีม
ดีมนี่กลัวงูกลัวงูนะดีมเนี่ย
ในเนี้ยในเนี้ย เขาเขียนว่าอันตราย
มาตรงนี้ดีมมันก็มารับหน้าพี่ดิ
ไหนงู
เออถ่ายอะไรให้มันใกล้ๆหน้าพี่ดิ ดีมอินเสิร์ต
ในการมันโกโป
คุณลูกเกิดเหตุด่วน ประตูงูมันแง้มมาดูเร็วเจ๊บอกประตูงู
อุ๊ อุ้ย
ประตูงูแง้ม
ไหนประตูมันแง้ม
มันแง้มแล้วมันก็มีซากงูอยู่
ประตูข้างหลังอะเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูแง้ม
เฮ้ยมันมัน
แล้วมันลอกคราบอยู่แล้วตัวมัน
อ้าว
เอาแล้ว
หาย
ตัวมันออกมาดิ
อ้าว ตาเอา
เอา
เอากลัวแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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 
ว้ายไม่ใช่อันนั้นกิ้งกือ
นี่ อ๋อ
แล้วงูมันหาย
ไหมลูก
อะไรนะ
ไปไหนก่อน
ไม่รู้ ไปดูที่เข้าไปดูใกล้ๆ
น้องกลัวงูมันจุ๊บมา
อุ้ย
มันมันเขาเรียกว่าอะไร
มันยาวมาก
มันจะแผ่แม่เบี้ยได้ไหมอุ้ยไข่ เด็กๆไข่เต็มเลย
ไหน
โอ้ยใช่ใช่ใช่ครับ
ไข่เต็มเลย
ไหนไข่
อุ้ยตรงนี้ก็มีไข่
นี่ไง
ว้ายไหน
อุ้ยจริงด้วยอุ้ย
อุ้ยทำไมไข่งู
อุ้ยอันนี้ไม่รอเล่นดิมมาดูอุ้ยดิมดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ไข่ อุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ไหนมัมบอกว่าตัวเท่านี้ หูย ตัวใหญ่กว่าตรงนี้
ตรงนี้มีป่ะ
มี
อันนี้งูหลามครับ
ไหน งูหลาม
งูหลาม ไม่อยู่ด้วย
ไม่อยู่สักอันเลยลูก
ไม่อยู่สักตัวเลยลูก เขาบอกว่าถ้าเราอยากจับงูดูงู ให้ไปที่ลานได้เลย โชว์จะเริ่มต้นตอนบ่ายสองโมง ไปไหม ไปรอดูตรงโชว์ไหม
จอกแถวนี้อย่า
ไปสิ
ไป
ฉก ตอนนี้นะครับผมเราก็รอ
ในระหว่างที่เรารอใช่ไหมคิริน
เราก็มาเดินตลาดเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้จะเรียกว่าไงดี
เออมีร้านค้าอ้าวมีอะไรบ้างครับที่นี่อุ้ยนี่ไงน้ำมันสมุนไพรพิษงูอันนี้คือยาคลายเส้น
น้ำยาพิษงูประกอบด้วยงู
มีอะไรแก้เสียงแหบไหมครับ
เส้นเสียง
เออน้ำมันเส้นเสียง
เออ
ฉีดใส่คอดิไม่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 
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรของพื้นบ้านอย่างเงี้ยเหรอครับสกัดเอาเองแต่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับงูเลย
ไม่มี
ไม่มีสักอย่าง
ไม่มีพิษงูไม่มีงูนะคะ
โอ้ ตั้งกลับ มันดีกว่าที่อื่นยังไงครับอันเนี้ย
ก็มันมันมีไอ้ส่วนผสมของเนี่ยเป็นว่านพญางู
วาย
เนี่ยว่านถอนพิษทุกอย่างที่มีพิษได้หมด
ว่านถอนพิษเหรอ
แก้ปวดนั่นแหละผสมเข้าไป
ยังไงนะครับ
เวลางูกัดเขาจะเคี้ยวว่านตัวนี้ทาน
แต่ตอนนี้ขาเริ่มร้อนแล้ว
สมมติว่าโดนงูกัดเราเจอว่านตัวนี้เขากัดกิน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 เคี้ยวเลย
ล้างให้สะอาด
ล้างโอ้ชั่วโมงนั้นไม่ต้องล้างแล้วเคี้ยวแล้ว แล้วมันช่วยแบบชะลอเพื่อไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
อ่าอ้าวใครอยากได้เอาไปปลูก เอาซื้อไปให้ยายไหมเออของฝากยายยายเอาไหมอันนี้ให้ยายยายมา
ให้ยายเอาไปทำอะไรอ่ะ
ยายยายไม่ใช้เหรอ
ยายยายไม่ใช้
อ๋อ
ยายยายนวดแล้วก็เจ็บ
อ๋อ
ยายยายนวดไม่เป็น
ให้พี่ทิศไหมให้พี่ทิศ
เออให้พี่ทิศ
ให้พี่ทิศเอาไหนให้พี่ทิศเอาแบบน้ำหรือเอาแบบขวด
เอาหนูเลือกมอง
เอาน้ำเอาน้ำดีกว่า
เอาน้ำเอาสีอะไร
อันไหนแสบกว่ากันครับอันไหนแสบกว่ากันครับอยากอยากเอาอันแสบ
โอ้ยเอาแสบๆก็สีเหลือง
โอเคเอาสีเหลืองสีเหลือง
สีเขียวก็เหมือนกันเย็นแล้วก็แสบแล้วก็เย็นสบาย
อ่าอันนี้
สีเหลืองแสบ
อันนี้พี่ทิศใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่ทิศ
ไว้
อันนี้ของดาดา
โอเค
เอาโชว์ใกล้เริ่มแล้วเอาอันนี้หนึ่งอันอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันแล้วอันนี้ใช่ไหมโอเคเป็นสี่อันครับ
คิดเลยขอเอาไปดม
อย่างละอัน
Almighty push!
ว้าว โอ้ยคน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  พี่เขาวิ่งมาช่วยเลย
ทุกครั้งที่มาขอนแก่นทำให้เรารู้ว่าความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและความสุขของพี่ๆชาวขอนแก่นยังมีมากมายเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะมากี่ครั้งก็ยังได้พบกับมิตรภาพที่ดีเสมอ ขอบคุณพี่อู๋จุนยูทูบเบอร์ในดวงใจของเด็กๆ ที่พาตะลุยเติมเต็มความสนุกในวัยเด็กให้กับสามกุมาร ขอบคุณผอแตงโมที่เอ็นดูเด็กๆ และก็มอบรอยยิ้มที่น่าจดจำ และที่ขาดไม่ได้พี่ๆแก๊งเซียนสารตั้งต้นที่ทำให้เราปักหมุดความสนุกมาถึงขอนแก่น ความสุขที่ได้รับจากพี่ๆทุกคนคงติดตัวลูกๆและกายฮารุไปอีกนาน เพราะสิ่งที่พวกเราได้เจอคือบทเรียนอีกวิชาที่จะติดตัวไปตั้งแต่วันนี้ไปจนเด็กโต นี่คือวิชาชีวิตไม่ว่าจะไปไหน ขอให้พี่ๆทุกคนได้พบกับมิตรภาพดีๆ แบบที่พวกเราเจอนะคะ ขอบคุณค่ะขอนแก่น